ด่วนพายุดีเปรสชั่นทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนคาจิกิ กระทบไทย อุตุประกาศเตือนฉบับที่ 5-7 62 จังหวัดดังต่อไปนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ฤทธิพรลุกลาชัยทาง Facebook วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมในช่วงเที่ยง วันนี้อาจารย์จะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝน และแนวโน้ม พายุโซนร้อนคาจิกิ ที่จะได้รับผลกระทบบริเวณพื้นที่ประเทศไทย พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เพิ่มกำลังแรงขึ้น ก็ทำให้ตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมเป็นต้นมา 22 สิงหาคมและ 23 สิงหาคม 3 วันนี้นะครับ เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา และในบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักตกแรง จนทำให้เกิดในด้านของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงน้ำท่วมขังรอระบายเกิดขึ้นในบางจุดบางพื้นที่ โดยเฉพาะนะครับ ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดภูเก็ต 22 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เกิดน้ำท่วมในหลายจุด และฝนตกไม่หยุดนะครับ บริเวณพื้นที่แยกซอยดับเพลิง มุ่งหน้าเทศบาลเมืองป่าตอง หน้าตลาดมาลินป่าตอง เส้นทางที่จะไปกะรน การจราจรติดขัด อุโมงค์โลตัสสามกอง ขาออก น้ำท่วม ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากภูเก็ตไทม์ นอกจากนั้นแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบายเกิดขึ้น ในหลายจุดตรอกซอกซอย จากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เพิ่มกำลังแรงขึ้นนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางในขณะนี้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย ลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จากกำลังปานกลาง จะค่อยๆเพิ่มกำลังแรงขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะเพิ่มกำลังแรงขึ้น ก็จะโยงเข้าสู่ในด้านของพายุโซนร้อนคาจิกิ ที่อยู่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน กรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมาก จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนคาจิกินะครับ พายุโซนร้อนคาจิกิ ซึ่งนะครับกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาว ในช่วงวันที่ 5-26 สิงหาคม หลังจากนั้น มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยก็จะแรงขึ้น จากอิทธิพลดังกล่าว จะทำให้ในวันนี้ 24 สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึง 27 สิงหาคม ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ลมกระโชกแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนมีกำลังแรงขึ้นคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรชาวเรือขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนกันนะครับ ดังนั้นนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในหลายพื้นที่จะเริ่มมีฝนตกหนักเข้ามาแล้วนะครับโดยปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 70% ของพื้นที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนส่วนประเทศไทยทางตอนล่างจะอยู่ที่ประมาณ 60-70% ของพื้นที่โดยเฉพาะนะครับอาจจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกจังหวัดตากจันทบุรี ตราดระนองและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับบริเวณจังหวัดพังงาระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเพิ่มกำลังแรงขึ้นเป็นกำลังปานกลางจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมลาวตอนบนและเวียดนามทางตอนบนโยงเข้าสู่พายุโซนร้อนคาจิกินะครับ ส่วนเส้นทางของพายุจาก JMA นะครับจะให้เคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ ทะเลจีนใต้ตอนบน ใกล้กับเกาะไหหลำ ใกล้กับอ่าวตังเกียเคลื่อนตัวเข้าฝั่งขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่เมืองวินประเทศเวียดนามหลังจากนั้นก็มาที่บริเวณพื้นที่ลาวทางตอนบน ส่วน UKM นะครับให้ทิศทางการเคลื่อนตัว มาที่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนบนแต่ต่ำกว่าเส้นทางเดิมนะครับ มาที่บริเวณพื้นที่ใกล้กับเกาะไหหลำใกล้กับอ่าวตังเกีย มาเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ใกล้กับเมืองวินอยู่ฝั่งล่างของเมืองวินประเทศเวียดนามนะครับหลังจากนั้นให้เคลื่อนตัวเข้าสู่สปป.ลาวทางตอนบน ส่วน ECMWF นะครับให้เคลื่อนตัวต่ำลงมาอีกให้เคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนบนใกล้กับเกาะไหหลำและมาที่อ่าวตังเกียก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนบนระหว่างเมืองหาตี และเมืองวินนะครับหลังจากนั้นเคลื่อนตัวเข้าสปป.ลาวทางตอนบน และนะครับมาที่บริเวณพื้นที่ใกล้กับชัยบุรีนะครับ และเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยบริเวณจังหวัดน่าน ก่อนที่จะมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายต่อไปนะครับส่วนเส้นทางที่แน่ชัดต้องรอในด้านของการอัปเดตทุกวันกันต่อนะครับ ต่อไปนี้จะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน 13 นาฬิกา 24 สิงหาคม ฝนในบริเวณพื้นที่ ปัว 6 ชัยบุรี 2.6 เลย 4.7 ชัยภูมิ 4.6 บัวใหญ่ 4.4 บุรีรัมย์ 5 ตาพระยา 7.1 ระยอง 14.6 แกลง 14.9 จันทบุรี 4.1 ทองผาภูมิ 11.1 อุ้มผาง 7.1 15:24 สิงหาคมฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ปัว 5 เชียงใหม่ 0.8 ขุนยม 6.2 อมก๋อย 4.1 อุตรดิตถ์ 2.1 พิษณุโลก 7.7 แม่สอด 13 อุ้มผาง 6.7 นครสวรรค์ 6.6 วิเชียรบุรี 5 พระนครศรีอยุธยา 8.1 วงเวียนสระแก้ว 11.3 กรุงเทพมหานคร 9.8 ฉะเชิงเทรา 10.7 ปราจีนบุรี 12 คลองตะกลาว 10.5 คลองหาด 6.1 สอยดาว 8.2 จันทบุรี 7.8 ตราด 7.2 คอนบุรี 7 นครราชสีมา 3 บำเหน็จณรงค์ 3.7 วิเชียรบุรี 5.7 ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 24-25 สิงหาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศา และสูงสุด 30-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 31-32 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนร้อยละ 70 ตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 31-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ส่วนมากชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาและสูงสุด 33-35 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 30-34 องศาตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ